หุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง อะไรไม่ต้องใช้น้ำมัน
ไม่มีอันไหนต้องใช้น้ำมันเลยค่ะ
ถูกต้องครับ ต้นกล้วยต้องมีกี่ใบถึงจะเรียกว่าใบตอง
สามใบค่ะ มัทนาครีมกันแดดจันทา กันแดด กันน้ำ กันฝุ่น กัน ยู วี ผสมรองพื้น ปกป้อง เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ บวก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  กันแดดตัวนี้นะคะ texture ของเขาดีมากเลยค่ะ ไม่เหนียวเหนอะหนะ แห้งไว แถมปกปิดผิวหน้าเนียนเรียบด้วย ให้เทียบระหว่างข้างที่ทากับไม่ทา ถ้าอยากให้เนียนขึ้นอีก สามารถทาซ้ำได้ตามต้องการเลยค่ะ เหมาะกับทุกสถานการณ์ ฝุ่น ควัน ไปทะเล เล่นน้ำ เอาอยู่ เหมาะกับซัมเมอร์มากๆเลยค่ะ มัทนาจันทา ครีมกันแดดเนื้อบางเบาสูตร ซี ซี ครีม กันน้ำ กันดำ พกพาสะดวก กดสั่งซื้อที่ลิงก์ได้เลยค่ะ